ด้วยค่ะลูกค้าลำดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ค่ะ รถปี สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยซีซี เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าคันนี้ ผู้ประมูลได้จะต้องโอนกรรมสิทธิ์ภายใน เก้าสิบ วัน และมีระยะการรับคืนรถประมูลในกรณีที่โอนกรรมสิทธิ์ไม่ผ่านจากกรมการขนส่งทางบกภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ประมูลค่ะ หากเกินระยะเวลาที่กำหนดบริษัทไม่รับผิดชอบและไม่รับคืนรถทุกกรณีค่ะคันนี้ค่าขนย้าย สี่พันสองร้อย กว่าบาท ค่าเช็คต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาทด้วยนะ ราคาเปิดประมูลคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท
เชิญค่ะหนึ่งเปลี่ยน
หนึ่งท่านค่ะให้ราคามาแล้วค่ะหนึ่งสามห้าหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าแล้วค่ะหนึ่งสี่หนึ่งนะหนึ่งสี่ห้าราคาเปลี่ยนแล้วค่ะหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เก้าค่ะหนึ่งห้าหนึ่งราคาวิ่งไปแล้วค่ะหนึ่งห้าเจ็ดราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งห้าเก้านะหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งที่หน้าร้านค่ะหนึ่งหกสามนะหนึ่งหกสามค่ะลูกค้าหนึ่งหกสามหนึ่งหกห้าค่ะหนึ่งหกเจ็ดที่หน้าร้านค่ะหนึ่งหกเก้าที่หน้าร้านนะหนึ่งหกเก้าค่ะให้หน้าร้านก่อนนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งราคาสู้ค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแสนสามพันห้าพันราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งเจ็ดห้านะหนึ่งเจ็ดห้าค่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน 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 ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนับสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะหนึ่งแปดหนึ่งนะหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ
นับเปลี่ยน เปลี่ยน หนึ่งแปดหนึ่ง
ขออภัยค่ะหนึ่งแปดหนึ่งนะหนึ่งแปดสามราคาสู้ค่ะหนึ่งแปดสามค่ะหนึ่งแปดห้านะหนึ่งแปดห้าที่หน้าลานค่ะหนึ่งแปดห้าให้หน้าลานก่อนนะออนไลน์สู้ต่อบิดใหม่ค่ะหนึ่งแปดห้านะหนึ่งแปดห้าตอนนี้หนึ่งแปดเก้าราคาเปลี่ยนไปแล้วค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามที่หน้าลานค่ะหนึ่งเก้าสามค่ะหนึ่งเก้าสามให้หน้าลานก่อนนะหนึ่งเก้าสาม
ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยน ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยน ออนไลน์ค่ะ
ค่ะหนึ่งเก้าสามราคาสู้ค่ะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะหนึ่งเก้าห้าราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งแสนหนึ่งเก้าเก้าค่ะราคาเปลี่ยนสองแสนหนึ่งพันสองแสนหนึ่งพันนับหนึ่งสามพันราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสามพันห้าพันแล้วนะสองแสนห้าพันสองแสนห้าพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
สองแสนห้าพันนับสองสองแสนห้าพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสี่สองเจ็ดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเก้าพันนะสองแสนเก้าพันสองแสนเก้าพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สองแสนเก้าพันนับสองสองแสนเก้าพันบาทสองหนึ่งหนึ่งราคาสู้ค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองแสนสองหนึ่งสามราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันนับหนึ่งสองหนึ่งห้าราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนับหนึ่ง
นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ดราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทสองหนึ่งเก้าราคาสู้ค่ะสองสองหนึ่งนะสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันนับสองสองสองสามราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสองหมื่นห้าพันแล้วนะสองสองห้าราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสองหมื่นห้าพันสองแสนสองหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองแสนสองหมื่นห้าพันนับสองสองสองเจ็ดราคาสู้ค่ะสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันนับสอง
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์สองสองเก้าราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสองหมื่นเก้าพันสองแสนสองหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสองแสนสองหมื่นเก้าพันนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
สองสามหนึ่งราคาเปลี่ยนค่ะสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันนับสองสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสี่สองสู้ต่อไหมสู้ต่อบิดมาค่ะลูกค้าสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันบาท
นับสอง นับเปลี่ยน
สามพันราคาเปลี่ยนค่ะสองสามสามที่ลูกค้าหน้าร้านนะสองสามสามราคาตอนนี้ค่ะสองแสนสามหมื่นสามพันสองแสนสามหมื่นสามพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นสามพันนับสองสองสามห้าราคาเปลี่ยนค่ะสองสามเจ็ดนะสองสามเจ็ดราคาเปลี่ยนที่ลูกค้าหน้าร้านนะสองสามเจ็ดค่ะสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่ง
ออนไลน์ เปลี่ยน นับหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับสองสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทที่ลูกค้าหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อบิดใหม่ค่ะลูกค้าสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทนับ
นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายหน้าลาน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกค้าหน้าลานได้ไปใช้ป้ายหมายเลข หนึ่งห้าสามหก หนึ่งห้าสามหก ประมูลได้เป็นราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ขอบคุณลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ